สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับกับช่องตองพรพรหมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคุยก่อนนอนครับ มาไวกว่าปกติกว่าทุกวันนะครับปกติแล้วคลิปคุยก่อนนอนจะมาดึกบางคนก็นอนไปแล้วไม่ได้ดูคลิปวันต่อมาจึงได้ดู แต่วันนี้มาไวกว่าปกติทุ่มเศษๆก็มาแล้วยังไม่ถึงสองทุ่มนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้จะคุยกับพี่น้องชาวนาครับ และคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่าน ในหัวข้อที่ว่า ถ้าท่านผู้ชมเป็นยูทูบเบอร์ คำว่ายูทูบเบอร์ก็คือคนทำคลิปนี่แหละครับทางช่อง YouTube นี่แหละ เผยแพร่ แชร์ข่าวสารอะไรก็ว่ากันไปนะ ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์ คุณจะตอบชาวนาว่าอย่างไร หากพี่น้องชาวนาคอมเมนต์ถามว่า ข้อที่หนึ่งครับ การจ่ายเงินช่วยชาวนาของรัฐบาลนี่ ช่วยชาวนาช่วยค่าเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน เนี่ยจะจ่ายวันที่เท่าไหร่จ่ายวันไหน ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดแรกเนี่ยจะจ่ายกลางเดือนตุลา สิบห้าตุลา เลย เริ่มประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดแรกแล้วก็จ่ายกลางเดือนตุลาเลยใช่ไหม คุณจะตอบอย่างไรในสองคำถามนี้ นะครับ พอถามท่านผู้ชมมาถึงตรงนี้ ท่านผู้ชมคงจะงงว่าจะตอบอย่างไร นะแต่ไม่ต้องงงหรอกครับเพราะว่าท่านไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ ช่องตองพรพรหมเป็นยูทูบเบอร์ แค่ถามขึ้นมาเฉยๆ แต่ก็จะบอกหลักการและวิธี ถ้าเป็นยูทูบเบอร์นะ สมมติว่ายูทูบเบอร์นี่ เจอคำถามลักษณะนี้ ยูทูบเบอร์ก็ต้องไปศึกษา ข้อมูลข่าว ว่ามันคืออะไรคำถามคืออะไร และข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่พี่น้องชาวนาถามมานี่ ตอนนี้เหตุการณ์ข่าวสารมันถึงไหนแล้ว มันมีไหม เช่นเงินช่วยชาวนา ค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันนี่จ่ายวันไหนนี่เราต้องไปศึกษาดูก่อนว่ามันมีไหมปีนี้มันจะมีไหม นะ พอมีแล้วเราไปติดตามข่าวว่ามันจะจ่ายวันไหนได้จริงๆ ก็ต้องไปไปทำรายละเอียดแบบนี้มาก่อนไปทำการบ้านมาก่อนพูดได้ง่ายไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับ ในขณะเดียวกันข้อสองก็ต้องไปศึกษารายละเอียดว่าประกันรายได้ข้าวนี่ มันมีไหม มันจ่ายกลางเดือนตุลาคมได้จริงไหมต้องไปศึกษารายละเอียดมาก่อน พอศึกษารายละเอียดมาก่อนได้ครบถ้วนแล้วในวันที่จะตอบ ก็ตอบตามข้อมูลมันมี โดยวิธีทำน่าจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมเห็นต่างกว่านี้หรือเปล่าครับ หรือว่าจะตอบไปเลยว่า ช่วยค่าเกี่ยวข้าวประมาณเดือนพฤศจิกาตอบไปอย่างนี้เลยไหม หรือว่า ประกันรายได้ข้าวงวดแรกนะต้องกลางๆเดือนตุลาเนี่ยละรอรอฟังเดี๋ยวได้จะตอบแบบนี้หรือเปล่า นะครับ ก็ไม่น่าจะตอบแบบนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกตรง และเดาเอาแบบนั้นไม่น่าจะได้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ถ้าถามคงจะงง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไง นะ ก็ ให้แนวคิดกับท่านผู้ชมทางบ้านว่าถ้าเป็นยูทูบเบอร์ถูกถามคำถาม ถ้าตอบไม่ได้เลยก็คงจะตอบเป็นกลางๆไปว่านะครับ ในกรณีตอบไม่ได้เลยไม่มีข้อมูลอะไรเลย นะเกี่ยวข้าวก็ไม่รู้มันจะมีหรือไม่มีนี่ไร่ละพันนี่จะจ่ายวันไหนยังไม่ทราบเลยตอนนี้ไม่ทราบเรื่องเลยสมมติ แล้วก็ประกันรายได้ข้าวไม่ทราบไม่ทราบรายละเอียดไม่ทราบเรื่องถึงขั้นตอนไหนแล้วไม่ทราบ วิธีตอบเราก็ต้องตอบเป็นกลางๆไปว่า ข้อนี้จะไปศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อน จึงจะมาตอบท่านผู้ชมทางบ้านในโอกาสต่อไปนะครับขอเวลาไปศึกษาข้อมูลรายละเอียดที่ถูกต้องก่อนจึงจะมาตอบในโอกาสต่อไป ถ้าเราไม่ทราบจริงเราก็ตอบประมาณเท่านี้ก็จบครับหลังจากนั้นก็ไปศึกษาข้อมูลให้แม่นแล้วค่อยมาตอบนะ นะครับประมาณนี้ แต่ว่าถ้ารู้ล่ะ รู้รายละเอียดลึกๆเลยมันไปถึงขั้นตอนไหนตอนนี้ก็ต้องตอบตามข้อมูลความเป็นจริงนะครับ ทีนี้ เอาละครับทีนี้จะให้ข้อมูลตามความเป็นจริง ความจริงแล้วเงินช่วยชาวนาช่วยเกี่ยวข้าวไร่ละพันเนี่ย เขาไม่ได้เรียกว่าค่าเกี่ยวข้าวทุกวันนี้ เขาเรียกว่า เงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนา คุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชื่อยาวจริงๆ ชื่อเต็มเขาว่าอย่างนี้ ไร่ละพันช่วยเหลือครัวเรือนแล้วไม่เกินยี่สิบไร่สูงสุด สองหมื่น บาทนะ ชื่อเต็มเขาว่าอย่างนี้ ส่วนเงินประกันรายได้ข้าวเนี่ยเป็นชื่อย่อๆ โครงการที่สองนี่ เงินประกันรายได้ข้าวจริงๆก็คือชื่อเงินเขาบอกว่า เงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ชื่อเต็มเขาว่าอย่างนั้นนะครับท่านี้สองโครงการนี้มีไหม ตามข้อมูลความเป็นจริงเนี่ยสองโครงการนี้จะมีไหม เอ่อโดยหลักการแล้ว โดยหลักการเรื่องเป็นแบบนี้นะครับ เรื่องนี้ ผ่านขั้นตอนกระบวนการทุกอย่างมาตามขั้นตอนแล้วจ่อแล้วจ่อจะมีนะครับ ถ้าตอบกันอย่างตรงไปตรงมาวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนี่สองโครงการที่ยังไม่มี นะ ถ้าตอบแบบตรงไปเป๊ะๆตามกฎหมายเลย ถ้าเอาตามกฎหมายเลยนี่ เงินช่วยชาวนาไร่ละพันมีไหมวันนี้ยี่สิบเก้ายังไม่มีถ้าตอบตามกฎหมายเลยประกันรายได้เข้าวันที่ยี่สิบเก้ามีหรือยังยังไม่มี ตอบตามกฎหมายนี่แปลว่ายังไม่มีสักโครงการเลย แล้วถามว่าในอนาคตจะมีไหม จะมีก็ได้ จะไม่มีก็ได้ นะ จะมีมันต้องเป็นอย่างไรมันถึงจะมี ถ้าจะไม่มีมันเป็นอย่างไรถึงจะไม่มีมันจะ มีคำตอบ โดยกฎหมายนะครับ แต่ว่าก่อนที่ที่จะไปถึงไล่เลียงไปจนถึงขั้นตอนว่าจะมีหรือไม่มีเราไปดูกระบวนการเขาก่อน กระบวนการโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวตอนนี้เขาดำเนินกระบวนการต่างๆมาจ่อจ่อจะมีแล้ว นะ ในขณะที่เงินช่วยชาวนาไร่ละพันเนี่ยครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ก็ดำเนินการไปตามกระบวนการต่างๆเหลือขั้นสุดท้ายแล้วจ่อจะมีแล้ว ทำไมจึงใช้คำว่าจ่อจะมีแล้วก็เพราะตอนนี้มันยังไม่มีนะสิ จึงต้องใช้คำว่าจ่อจะมีแล้ว เพราะว่ากระบวนการเหล่านี้เขาได้ผ่านการเห็นชอบมาตั้งแต่ระดับคณะอนุกรรมการนบข คณะอนุกรรมการนบขนี่มีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เป็นประธานแล้วเขาก็ประชุมกับคณะอนุกรรมการ เงินช่วยชาวนาไร่ละพันเนี่ยเขาก็เห็นชอบว่าควรจะมี นะโครงการประกันรายได้ข้าวปีที่สามเห็นว่าควรจะมีนอกจากโครงการประกันรายได้ข้าว แล้วยังมีโครงการที่จะช่วยชาวนาคู่ขนานไปกับโครงการประกันรายได้ข้าวเช่นสินเชื่อเพื่อชะลอการขายสินเชื่อโน่นนี่นั่นประกอบเข้าไปอีก สองสาม มาตรการคู่ขนานกับโครงการประกันรายได้ข้าวนี่ เขาผ่านการ เห็นชอบในระดับคณะอนุกรรมการนบขมาแล้วนั่นเป็นขั้นเป็นตอนมาจบอ้าว ก่อตั้งว่าเริ่มต้นเริ่มเรื่องว่าจะมี แต่พอผ่านการประชุมคณะอนุกรรมการนบขมาแล้วนี่ มันยังมีเลยได้ไหมไม่ครับมันยังมีขั้นตอนต่อมา ขั้นตอนต่อมาก็คือจะต้องเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนบข คณะกรรมการนบขชื่อเต็มเขาว่าอะไร คณะกรรมการนบขชื่อเต็มเขาชื่อว่า คณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการนโยบายบริหารและจัดการข้าวแห่งชาติทำนองนี้ครับชื่อเต็ม คณะกรรมการนบขนี่หรือว่าคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินี่อ่ะ มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็เป็นกรรมการคนอื่นๆที่เป็นเกี่ยวกับแวดวงข้าวเกี่ยวกับแวดวงโรงสี เกี่ยวกับแวดวงชาวนาข้าราชการระดับสูงเกี่ยวกับกับกระทรวงที่เกี่ยวกับข้าวก็เป็นกรรมการอยู่ในนั้น เขาเขาก็เสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนบข ประชุมไปแล้วเมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคมหรือเปล่าหกสี่นะ ก็ปรากฏว่าคณะกรรมการนบขที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนบขนี่พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกคนนี่เห็นชอบแล้วว่าประกันรายได้ข้าว มี ปีนี้จะดำเนินการและก็งบประมาณต่างๆก็ตามที่เสนอ เสนอแล้วคณะกรรมการนบขเห็นชอบแล้วประกันรายได้ข้าว และโครงการคู่ขนานควบคู่กับโครงการประกันรายได้ข้าวผ่านการประชุมนบขแล้ว เอาช่วยชาวนาไร่ละพันยี่สิบไร่ไม่เกิน สองหมื่น มีไหมมีอยู่ในนั้นแหละ กระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็น เจ้าของเรื่องนะ มีนายจุรินทร์ลักษณะลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ผลักดันเนี่ยมีเขาบอกมี มีในการประชุมนบขและก็นบขเห็นชอบไปแล้ว จบนะครับทีนี้ จบ พอผ่านการ เห็นชอบของนบขแล้ว สองโครงการนี้มันมีหรือยังเอาโครงการหลักๆนี่ตอนนี้วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนมันมีหรือยังไร่ละพัน จ่ายวันไหนมันจ่ายได้ไหม ประกันรายได้ข้าวจ่ายงวดแรกนี่มันจ่ายเลยได้ไหมนี่ ยังครับมันยังทำไม่ได้ เพราะกระบวนการขั้นตอนมาถึงขั้นตอนนี้ เพราะถ้าผ่านการเห็นชอบของที่ประชุมนบขแล้ว มันจ่อจะมี คำว่าจ่อจะมีนี่มีหรือยังยัง แต่ว่ามันเดินทางการเดินทางของมันนี่ มาถึงจ่อจะมี มันต้องเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนมันจึงจะมีทีนี้ ขั้นตอนอะไร เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการนี้ อนุมัติงบประมาณตามที่เสนอเข้าไป ประกันรายได้ เสนอโครงการว่ามีโครงการประกันรายได้ข้าวแล้วใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงกี่หมื่นกี่แสนล้านว่ากันไปเสนอเข้าไปที่ประชุมครม.เสร็จแล้วช่วยชาวนาค่าเกี่ยวข้าวเสนอเข้าที่ประชุมครม.ใช้งบประมาณกี่หมื่นล้านบาทอะไรก็ว่ากันไปจบ เสนอเข้าไปเสร็จแล้ว โครงการคู่ขนานที่ทำควบคู่กับโครงการประกันรายได้ข้าวอีกไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อชะลอการขายข้าวอะไรจำนำยุ้งฉางที่พี่น้องเข้าใจหรือมี ควบคู่เข้าไปใช้งบประมาณกี่หมื่นกี่พันล้านก็ว่ากันไปเสนอเข้าไป ถ้าเสนอเข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่นะครับเรื่องเรื่องถูกเสนอเข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่แล้วที่ประชุมครม.พิจารณาอนุมัติโครงการ แล้วที่ประชุมครม.อนุมัติงบประมาณปั๊บ อนุมัติครม.อนุมัตินั่นมีทีนี้ นั่นมี มีแน่นอนถ้าเป็นแบบนั้นพอมีแล้ว ยังไงต่อไปพอมีแล้วเขาก็มอบเรื่องไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานต่อมติครม.ก็จะถูกส่งจากสำนักเลขาธิการ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีอะไรก็ว่ากันไป มติครม.ถูก ส่งกลับคืนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ทำตามกระบวนการ ระเบียบขั้นตอนของราชการงบประมาณต่างๆก็ว่ากันไปจนในที่สุดก็กำหนดวันจ่ายได้กำหนดวันโน่นนี่นั่นได้ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นนั้นว่า โครงการเหล่านี้ จะมีตามในหน้าจอนี่โครงการหนึ่งกับโครงการสองนี่ ช่วยชาวนาค่าเกี่ยวข้าวกับประกันรายได้ข้าวนี่จะมีก็ต้อง ผ่านการประชุมครม.ก่อน เมื่อผ่านการประชุมครม.วันจ่ายมันจะออกมาเองตามกำหนดตามห้วงเวลา ไม่ต้องไปถามหลังจากนั้นมันจะจะเขาออกประกาศออกมาเอง ถามวันนี้ตอบได้ไหมไม่ได้ ถามวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนจ่ายวันไหนนี่ช่วยเรานาไร่ละพันนี่ตอบไม่ได้แน่นอนเพราะยังไม่ได้เข้าที่ประชุมครม.ไม่มีใครตอบได้ ประกันรายได้ข้าวจ่ายสิบห้าตุลาเลยไหม ตอบไม่ได้แน่นอนเพราะยังไม่ได้เข้าที่ประชุมครม.ใครจะไปตอบได้ไม่มีทางครับ ใครตอบได้ก็มั่วครับเขาเรียกว่ามั่วจริงๆ เพราะต้องรอหลังประชุมครม.หน่วยงานเขาจะประกาศออกมาเอง ถ้าจะเสนอข่าวตรงไปตรงมาให้พี่น้องชาวนาได้รับรู้รับทราบก็ รอฟังข่าวหลังประชุมครม.อนุมัติเสร็จ เรื่องถูกส่งไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเสร็จหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกาศวันจ่ายวันโน้นวันนั้นออกมาเราก็เกาะติดข่าวเหล่านั้นมาเล่าต่อให้พี่น้องประชาชนฟังแบบนี้ตรงไปตรงมาประโยชน์เกิดแก่ชาวนาแน่นอน เพราะได้ข้อมูลจริงได้ข้อมูลที่ถูกต้องแต่ถ้าโม้ไปวันนี้โอ้จ่ายสิบห้าตุลาไปเลยอ่ะไร่ละพันก็พฤศจิกาได้เร็วกว่าปีก่อนๆแบบนี้มั่วครับมั่วสุดๆไปเลยไม่ใช่เรื่องจริงนะเรื่องจริงก็คือตอนนี้สองโครงการนี้จอจะมี และเขาจะมีก็ต่อเมื่อเข้าที่ประชุมครม.ครม.อนุมัติ ก่อน หลังจากนั้นจะมีหลังจากนั้นวันจ่ายจะตามมาจะถูกประกาศออกมา อย่างเป็นทางการ พอเราตามข่าวอย่างเป็นทางการมาเล่าต่อมันก็แม่นเป๊ะๆไม่คลาดเคลื่อนจะเป็นแบบนั้นนะครับจะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่าจะเป็นแบบนั้นแต่ที่นี้ถามว่าสองโครงการนี้จะไม่มีเป็นไปได้ไหม ได้ ถ้าเรื่องไม่ถูกเสนอเข้าที่ประชุมครม.สักทีวันไหนก็วันนั้นยังไม่เข้าที่ประชุมครม.สักทีนั่นแหละมันยังไม่มี ตราบใดที่ไม่เข้าที่ประชุมครม.เลยมันเหมือนกับว่าไม่มีแม้ว่าจะจ่อจะมีแต่มันไม่มีเข้าใจไหมครับ ทำท่าจะสอดเรื่องเข้าไปที่ประชุมครม.นี่แต่ไม่เข้าสักทีตราบใดที่เรื่องไม่เข้าที่ประชุมครม.และครม.ยังไม่อนุมัติมันก็เหมือนกับว่า ไม่มี และจากนี้ไป จนถึงโน่นเลยปีหน้าเลยเรื่องไม่เข้าที่ประชุมครม.เลยก็ไม่มี นะครับ ไม่มี แต่อย่างไรก็แล้วแต่เรื่องนี้ก็ จะต้องมีเพราะมันมีกระบวนการ จ่อจะนำที่จะนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่ชาวนารอและคอยฟังข่าวต่อไปก็คือ เขาจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ได้ไวหรือได้ช้า ถ้านำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ได้ไว ไวที่สุดวันที่เท่าไหร่นี่วันที่ห้าตุลานี่แหละ สมมติวันที่ห้าตุลาเนี่ยมีการประชุมครม.เพราะว่าการประชุมครม.เนี่ยเขามีทุกวันอังคาร ถ้าสมมติว่าวันที่ห้าตุลาเข้าที่ประชุมครม.ได้เลยและครม.อนุมัติวันที่ห้าตุลาแน่นอนครับการจ่ายจะต้องเร็ว เร็วกว่าปีที่แล้ว นะ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ เรื่องประกันรายได้ข้าวก็ดีเรื่องช่วยชาวนาไร่ละพันเนี่ย แบ่งจ่ายห้าร้อยสองครั้งนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเข้าที่ประชุมครม.โน่นนะสามพฤศจิกาเลย หกสามจึงเข้าที่ประชุมครม.ได้ แต่ปีนี้ปีหกสี่ตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนตุลา ก็ช่วยกันภาวนาให้เรื่องนี้ ช่วยกันสวดมนต์และช่วยกันภาวนาให้เรื่องนี้กระบวนการการทำงานต่างๆของภาครัฐนี่ ให้สามารถเสมอเขาเสนอเข้าที่ประชุมคอรอมอได้ ภายในห้าตุลา ถ้าเรื่องไปเป็นตามเรื่องเป็นไปตามนี้เขาสาสามารถเสมอเสนอเข้าที่ประชุมคอรอมอได้ภายในวันที่ห้าตุลาหกสี่คอรมออนุมัติห้าตุลาหกสี่ตบมือ เสียงดังๆเลยเพราะชาวนาจะได้เร็ว นะ ชาวนาจะได้เงินช่วยค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันเนี่ยจะได้เร็วเร็วกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนถ้าสมมติว่าเข้าวันที่ห้าตุลานะประกันรายได้ก็แน่นอนก็จะจ่ายได้ไวอาจจะไม่ใช่สิบห้าตุลาแต่อาจจะอยู่ งวดแรกอาจจะเป็นภายในเดือนตุลาก็สามารถจะเป็นได้ถ้าวันที่ห้าตุลานี้เรื่องเข้าที่ประชุมคอรมอได้นะครับ แต่ถ้าวันที่ห้าตุลาคมนี้เรื่องยังไม่เข้าที่ประชุมคอรมอมันก็ต้องยืดออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์เพราะการประชุมคอรมอเขามีทุกสัปดาห์ ห้าตุลาเข้าไม่ได้ก็ต้องไปดูวันที่สิบสอง ถ้าวันที่สิบสองเข้าได้อ้าวก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไวกว่าปีที่แล้ว นะ แต่ถ้าวันที่สิบสองตุลายังไม่เข้าเลยนะโอ้มัน มันเกือบเกือบจะเหมือนปีที่แล้วนะมั้งนี่ถ้าเป็นแบบนั้น ถ้าสิบสองตุลายังไม่เข้าก็ไปนู่นสิบเก้าตุลาอีก ถ้าว่า ถ้าภายในเดือนตุลาเรื่องเข้าที่ประชุมคอรมอไม่ได้พฤศจิกาจึงเข้าเหมือนปีที่แล้วแน่นอนจ่ายช้าเหมือนปีที่แล้วนี่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะเป็นแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาละครับพอฟังมาถึงขั้นตอนนี้พี่น้องคงจะเข้าใจแล้วว่าอะไรเป็นอะไร เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นยูทูบเบอร์เมื่อท่านได้ข้อมูลจากเราที่อธิบาย มาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเมื่อกี้นี้ ถ้าท่านเป็นยูทูบเบอร์ โดยข้อมูลที่เราให้ไปท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วเมื่อกี้นี้ถ้าสมมติว่าท่านเป็นยูทูบเบอร์ท่านคงจะตอบชาวนาได้ว่า อย่างไรนะครับ แต่ถ้าเราเป็นท่านเราก็จะตอบว่าถ้าเงินช่วยชาวนา ไร่ละพันถ้าเงินประกันรายได้ข้าวตอนนี้ วันจ่ายที่แน่ชัดยังไม่มี จะต้องรอเข้าที่ประชุมคอรอมอก่อนคอรอมออนุมัติเมื่อไหร่หลังจากนั้นจะติดตามข่าวมาเล่าให้ตอบฟังมาเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังต่อไปนี่เราจะตอบแบบนี้ถ้าเราเป็นยูทูบเบอร์นะครับ และเราก็เป็นแล้วเราก็ตอบแล้วตอบเมื่อกี้นี่แหละครับ เอาละครับท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่านครับชาวนา ฟังมาถึงขั้นตอนนี้ก็อย่าเพิ่งท้อใจขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาทุกคนทุกท่านถึงยังไงก็จะต้อง รอฟังข่าวและรอการช่วยเหลือจากรัฐบาลต่อไปเพราะเกิดเป็นชาวนาเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาตินี่ เป็นอาชีพที่ ไม่เคยมีกำไร แค่ทำอยู่ได้อยู่ไปเป็นปีๆ และก็นี่ก็ต้องยืมธกสมาเป็นประจำทำนาขายข้าวได้ก็ใช้หนี้ธกสอยู่อย่างนั้น เราเห็นวัฏจักรของการเป็นหนี้ของพี่น้องชาวนาแล้วรู้สึก เห็นอกเห็นใจและเข้าใจ ช่องตองพรพรหมขอเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้องชาวนาทุกคนทุกท่านได้ต่อสู้ต่อไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและขออวยพรให้พี่น้องชาวนาได้ มีวันมีโอกาสที่ขายข้าว ได้ราคาดีๆและ หมดหนี้หมดสินจากธกสเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านครับ ขอให้พี่น้องชาวนารอคอยต่อไปและคาดว่า น่าจะได้ น่าจะมีรอฟัง เรื่องเข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่จะนำมาเสนอให้ทราบต่อไปเกี่ยวกับเรื่องมาตรการช่วยชาวนาต่างๆครับเป็นกำลังใจให้กับชาวนาทุกคนทุกท่านครับแล้วกลับมาพบกันในวันใหม่และในคลิปใหม่ต่อไปสำหรับค่ำคืนวันนี้ลาตรีสวัสดิ์ครับขอทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น เมื่ออายหมดทางน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช้ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่า เพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน